สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์ในคืนวันพฤหัสเตะเวลาตีสองสิบห้านาทีเชลซีวันนี้ถือว่าสุดมันเลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามโคพาลเมอร์เป็นพระเอกของวันนี้เลยนะครับมายิงแซงในช่วงนาทีบาปเลยเป็นลูกแฮตทริกของเจ้าตัวแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่แลกกันไปแลกกันมาเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นเชลซีที่เข้าวินในท้ายที่สุดไปนะครับรายละเอียดเกมในวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งเชลซียึดชุดเดิมเลยนะครับจากวันเสมอเบอร์ลี่ในบ้านมา สองสอง ผู้รักษาประตูดอเย่เปโตวิชคนหลังสี่คนมีเบียโนบานิชิลจับคู่อักเซลดิซาซี่แบ็กซ้ายมาร์คูคูเรยาแบ็กขวามาโลกุสโตกองกลางสามคนมีเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่มาเซสไคไซโดกองตลุกคอนเนอร์กาลาเกอร์ปีกซ้ายมิไคโลมูดิกปีกขวาโคพาลเมอร์ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนทางฝั่งแมนยูมาในระบบเดียวกัน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเปลี่ยนสามคนจากวันที่เสมอมาจากเบรนท์ฟอร์ดมาเช่นกันนะครับผู้รักษาประตูอันเดรโอนาน่าคนหลังสี่คนมีแฮร์รี่แม็กควายจับคู่ราเฟลวารานแบ็กซ้ายดิโอโกดาโลแบ็กขวาดอนวานบิซาก้ากองกลางสามคนมีคาเซมิโร่จับคู่คอบบี้ไมนูกองตรุกบูโน่เฟอร์นันเดสปีกซ้ายอเลนโดกานาโชปีกขวาแอนโทนีส่วนศูนย์หน้าตัวเป้ารัสมุสฮอยลุนนะครับตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงในวันนี้นะครับแมนยูเนี่ยก็จะเป็นแดนหลังนะครับลินเดเลิฟมีอาการบาดเจ็บคนลงแทนเป็นวารานหนึ่ง แม็กควายนะครับหนึ่งที่แล้วก็ตรงกลางเนี่ยคาเซมิโร่ฟิตเป็นตัวจริงเกมนี้สักทีหนึ่งนะครับคนโดน drop ไปเนี่ยเป็นแม็กโทมิเน่ส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยแรดฟอร์ดที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยในช่วงหลังนะครับโดน drop ไปแล้วเป็นแอนโทนีที่ถือว่าฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเทนฮากให้โอกาสเป็นตัวจริงในวันนี้พร้อมโยกกานาโชไปเล่นทางซ้ายแทนนะครับเกมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยในภาพรวมนะครับเก้าสิบนาทีเนี่ยเรียกว่าในเฉลี่ยทุก สองถึงสาม นาทีเนี่ยมายิงกันครั้งหนึ่งก็ว่าได้นะครับถือว่าทั้งสองทีมโอกาสยิงรวมกันแล้วเนี่ยมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งเลยนะครับเป็นเกมที่ห้าดาวทีเดียวในมุมมองของผมนะครับเรามาไล่เรียงในจังหวะประตูกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาสรุปรวบยอดในช่วงท้ายทีเดียวว่าแต่ละแดนอะไรเงี้ยเป็นไงกันบ้างนะครับเริ่มเกมมาถือว่าเป็นทางฝั่งเชลซีที่มีความคมได้ชัวร์กว่านะครับยี่สิบนาทีแรกนำไปได้ สองศูนย์ ลูกแรกมานาทีที่สี่กุสโตขึ้นมาทางฝั่งขวานะครับเปิดเข้าในบอลฉลับวารานก่อนที่จะเข้าทางคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ตั้งป้อมยิงอยู่ที่หัวกะโหลกนะครับเข้าไปก็นำตรงนี้ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นลูกสองมาในนาทีที่สิบเก้านะครับแอนโทนีเนี่ยไปสอยคูคูเรย่านะครับล่วงลงไปในกรอบเขตโทษจากการที่เขาลงมาช่วยในเกมรับนะครับผู้ตัดสินก็ชี้เป็นจุดโทษแบบไม่ต้องสืบชัดเจนลูกนี้นะครับแล้วเป็นพาวเมอร์ที่สังหารเข้าไปนะครับทำให้เชลซีถือว่ามาได้สวยนะครับนำ สองศูนย์ เลยแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยถือว่า กลายเป็นว่าเชลซีเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแล้วดูจะกลายเป็นครองบอลไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับแมนยูเนี่ยเริ่มจะมาครองบอลได้แล้วก็ต้องบอกว่าเกมแมนยูเนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องอะไรนะครับเชลซีก็ได้สวนกลับมาเรื่อยๆแต่ ก็ต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยด้วยความเป็นทีมพลังหนุ่มนะครับพร้อมจะพลาดได้ทุกเมื่อจากความผิดพลาดของผู้เล่นนะครับพวกเขาก็มาพลาดจริงๆนะครับนาทีสามสิบสี่เนี่ยไคเซโดไปจ่ายขวางสนามโดนกานาโชนะครับลากไปแล้วหลุดไปยิงนะครับทำให้ตีไข่แตกมาของแมนยู สองหนึ่ง แล้วช่วงนั้นเนี่ยโมเมนตัมเทกลับไปทางแมนยูแบบท่วมท้นเลยนะครับจนแล้วจนรอดห้านาทีเท่านั้นแมนยูเนี่ยมาตีเสมอได้แบบถือว่าอย่างรวดเร็วเลยนะครับหลังตีไข่แตกเนี่ย สองสอง นาทีสามสิบเก้าบอลสวนกลับจากหน้าบ้านนะครับแมนยูโอโนน่าจ่ายออกขวามาโยนยาวนะครับก่อนที่ทางขวาเนี่ยจะข้ามมาทางฝั่งซ้ายนะครับให้ดาโลเนี่ยได้เปิดข้ามมาอีกทีให้บูโน่ที่เสาไกลนะครับถือว่าข้ามไปข้ามมาเนี่ยเป็นบอลไดเรกเลยนะครับแมนยูลูกนี้ก็ตีเสมอสำเร็จ สองสอง นะครับและเป็นอันจบครึ่งแรกไปแบบสุดมันไปถึงสี่ลูกที่เกิดขึ้นนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็ยังคงลักษณะแบบเดิมนะครับลงมาแล้วแลกกันมันเลยโดยที่ดู ต้องบอกว่าดูไม่ออกเลยว่าประตูเนี่ยจะไปอยู่ที่ฝ่ายไหนนะครับซึ่งฝ่ายที่ฉวยโอกาสได้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ทำได้ในลูกสามเนี่ยและเป็นการขึ้นนำครั้งแรกในเกมวันนี้ของเขาด้วยในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับแอนโทนีขึ้นบอลทางฝั่งขวานะครับก่อนที่จะจ่ายไซก้อยลูกนี้สุดงามเลยนะครับเป็นกานาโชที่อยู่ในกรอบเขตโทษตรงนี้โขกเข้าไปทำให้แมนยูนำ สามสอง แล้วดูเหมือนตอนแรกเนี่ยแมนยูน่าจะปิดเกมวันนี้ได้แล้วด้วยนะครับจากเชลซีหลังโดนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยดูอะไรต่างๆเนี่ยเร่งไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับตัวสำรองอะไรที่ลงมาเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยยกระดับเกมด้วยแล้วเปลี่ยนตัวเนี่ยดูงงๆนะครับชุกมูเมกาโอฟิกิวคิดอะไรเงี้ยลงมานะครับไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้มากเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับ พอตัวสำรองที่ลงมาของเขาเนี่ยแผงฤทธิ์จริงๆนะครับโปเชติโน่นาทีที่ เก้าสิบ บวกทดเวลานะครับก็จะเป็นจังหวะที่มาดูเอเก้นะครับถือว่าลากบอลเข้ากรอบเขตโทษดื้อๆเลยนะครับแล้วเป็นดาโลเนี่ยที่จะบอกว่าไปทะเลอะทะล่าแล้วก็ไปไม่น่าเลยลูกนี้นะครับไปทำฟาวล์ทำให้ร่วงลงไปเลยนะครับมาดูเก้ลูกนี้แล้วเป็นจุดโทษแบบไม่ต้องสืบไปอีกลูกนึงนะครับในเกมวันนี้คนที่สังหารลูกนี้ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับโคพาลเมอร์ซัดลูกที่สองให้กับตัวเองแล้วก็เชลซีกลับคืนสู่เกมได้สำเร็จสามประตูต่อสามนะครับและตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจบด้วยการแบ่งแต้มนะครับเพราะว่ามันเหมาะสมกับทั้งสองทีมแล้วนะครับจากการที่เล่นถือว่าสเปะสปะด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแลกกันแล้วคุมเกมกันไม่ได้แต่กันว่ามีซูเปอร์ไคลแม็กซ์ท้ายเกมนะครับทดเวลาเนี่ยประมาณนาทีที่หนึ่งร้อยเลยก็ว่าได้จากจังหวะเตะมุมนะครับที่เชลซีได้เตะครั้งนี้แทบจะเป็นครั้งสุดท้ายในเกมเพลย์นี้เลยก็ว่าได้นะครับเร็วเชลซีเนี่ยเล่นเร็วปุ๊บมาตรงนี้แล้วโคพาลเมอร์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ได้บอลแล้วตัดสินใจยิงเร็วด้วยซ้ายเข้าไปเลยนะครับบอลฉลับแม็กโทมิเน่เปลี่ยนทางโอนาน่าหมดสิทธิ์เซฟนะครับถือว่าเป็นการที่เชลซีขึ้นนำอีกครั้งในเกมวันนี้และเป็นประตูชัยไปเลยนะครับสี่ประตูต่อสามและจบเกมไปก็ ถือว่าสรุปเกมที่เห็นได้ในวันนี้เลยนะครับก็เป็นเกมที่แลกกันได้มั่วจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยแต่ต้องบอกว่าไม่มีใครคุมเกมได้เลยนะครับในวันนี้ต้องบอกว่าเป็น character ที่ถือว่าแสดงให้เห็นเลยในเกมทั้งสองทีมในวันนี้นะครับว่าตลอดทั้งฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอย่างเชลซีเนี่ยก็เป็นทีมพลังหนุ่มนะครับที่พร้อมจะมาได้ตลอดเวลาในเกมใหญ่แบบนี้เรามักจะเห็นทีมที่พวกเขาเล่นดีได้เยอะนะครับแต่ก็จะเป็นเกมที่พวกเขามักจะมาทำอะไรพลาดแบบงงๆโง่ๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เสียประตูในช่วงท้ายเกมหรือว่าเสียแบบงงๆอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นประมาณนั้นเลยเชลซีก็แต่วันนี้เนี่ยถือว่าได้โคพาลเมอร์ที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่เดอะแบกของจริงเลยก็ว่าได้นะครับช่วยทีมแล้วก็ช่วยโปเชตติโน่ด้วยไว้ให้อยู่ในตำแหน่งต่อไปได้นะครับส่วนทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ถือว่าเป็น character พวกเขาเช่นกันนะครับที่เล่นได้ดีในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่จะดีให้ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีเนี่ยพูดมาหลายต่อหลายคลิปนะครับว่าปีนี้นะทำไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับลูกทีมของอีริกเทนฮากแล้วก็ ถือว่าปีนี้เนี่ย ในช่วงเกมสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาในการปิดเกมในช่วงท้ายนะครับวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ต้องบอกว่าสมาธิในช่วงท้ายเนี่ยของแมนยูเนี่ยไปเสียจริงๆนะครับอย่างลูกดาโลไปเสียจุดโทษแล้วลูกแบบเตะมุมสุดท้ายของเกมเนี่ยยังเตรียมพร้อมในการเล่นไม่ดีเลยนะครับในแต่ละคนก็ตามสภาพไปปิดเกมไม่ได้อีกหนึ่งเกมแล้วเสียหายมากๆในเกมวันนี้เพราะถึงขั้นแพ้เลยนะครับเรามาดูที่ผู้เล่นที่เป็นไฮไลท์กันในวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับก็อย่างที่เกริ่นไปคร่าวๆแล้วก็คือโคพาลเมอร์เนี่ยเด่นสุดแบบไม่ต้องสืบนะครับ พอกดแฮตทริกไปนะครับแล้วก็ทุกจังหวะอะไรต่างๆในเกมรุกเขาก็แบกเหมือนเดิมนะครับเชลซีในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะสรรหาแล้วนะครับว่าเป็นดีลที่สุดคุ้มจริงๆของเชลซีนะครับแจ้งเกิดเต็มตัวในปีนี้ของเจ้าตัวนะครับ Man of the Match แบบไม่ต้องสืบในมุมของผมนะครับส่วนคนอื่นของเชลซีนะครับก็ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าจะหาคนดีเนี่ยก็ ต้องบอกว่าไม่ใช่วันที่คนอื่นเนี่ยเล่นได้ดีเลยก็ว่าได้นะครับในภาพรวมเนี่ยมีแต่จะให้วิจารณ์ซะเยอะเลยนะครับอย่าง ไคเซโดเนี่ยถือว่าพลาดเยอะมากเลยในวันนี้นะครับจ่ายลูกนั้นเนี่ยถือว่าเข้าตาจริงๆนะครับที่ไปโดนการ์นาโชฉกไปยิงนะแล้วก็ลูกนี้ต้องโทษบาดิชิลด้วยคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ถือว่าไม่พร้อมในตรงนี้ทำให้ไคเซโดเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนรับหนักไปเลยลูกนี้นะครับบาดิชิลก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับก็เป็นหนึ่งคนเลยที่เป็น ต้องรับไปคนละครึ่งกับไคเซโดนะครับในจังหวะที่เสียประตูตรงนี้ส่วนอย่างกุสโตนะครับอาจจะพอได้หน่อยนะครับถ้าว่าถึงคนที่ดีๆในวันนี้นะครับก็มีส่วนบุกค่อนข้างเยอะแต่ก็ในเกมรับเนี่ยเจอการในช่วงปั่นป่วนซะเอาเกือบจะ มีใบแดงได้เหมือนกันนะครับในวันนี้ทำเล่นไปเพราะติดเหลืองไปในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ เล่นๆไปเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกไปในครึ่งหลังนะครับก็ประมาณนี้ไปส่วนกาลาเกอร์อะไรเงี้ยก็เป็นอย่างที่รู้กันนะครับว่าดีดีหายๆอะไรเงี้ยนะครับก็ตามสภาพเลยถ้าให้ดีแบบเด่นชัดคนเดียวคือโคพาลเมอร์นะครับนอกนั้นเนี่ยคือค่อนข้างที่จะค่อนไปทางแย่เลยสำหรับทางฝั่งเชลซีนะครับส่วนทางฝั่งแมนยูในวันนี้กันบ้าง ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบกานาโชนะครับกับการยืนทางฝั่งซ้ายเนี่ยดูจะเป็นธรรมชาติแล้วก็มีลูกตัดนายยิงแบบที่ถนัดมากกว่าที่เขายืนฝั่งขวานะครับที่จะเป็นมิติเปิดอย่างเดียวซะมากกว่านะครับ แต่ก็ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าพาวเมอร์ไม่เด่นเนี่ยผมว่าตอนแรกจะให้กานาโชเลยนะครับที่เป็น man of the match เนี่ยแต่พอมันเป็นอย่างนี้แล้วผลมันออกมาคนละแบบเนี่ยก็ถือว่าบดบังความ เด่นเด่นของกานาโชในวันนี้ไปเลยก็ว่าได้นะครับน่าเสียดายมากๆถือว่าเป็นวันที่เจ้าตัวเล่นดีนะครับในมุมของผมชอบมากๆเลยในวันนี้นะครับส่วนบรูโน่กัปตันทีมนะครับ ก็ ผมว่าโอเคอยู่นะครับในวันนี้อาจจะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แพ้นะครับเลยดูจะ drop ไปค่อนข้างมากเลยในวันนี้สำหรับแมนยู โดยหมองนะครับเผาเมื่อแย่งซีนไปหมดแต่บูโม่วันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับการยิงประตูเนี่ยก็มีแล้วก็การเชื่อมอะไรกับเพื่อนเนี่ยถือว่าโอเคด้วยนะครับเป็นศูนย์กลางในเกมรุกก่อนที่จะแจกจ่ายไปในแดนอื่นๆนะครับไปกานาโชไปแอนโทนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน ไหนๆก็พูดใน part เกมรุกไปแล้วนะครับเราก็มาพูดในตัวที่เหลือกันเลยแล้วกันนะครับอย่างแอนโทนีวันนี้ได้รับโอกาสแทนแรดฟอร์ดนะครับผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับถ้าเทียบกับช่วงก่อนที่เขาจะโดน drop ไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ถือว่าความมั่นใจเขาลดต่ำสุดๆไปเลยแล้วช่วงนั้นเนี่ยเล่นยังไงก็ไม่ไม่ผ่านใครเลยนะครับแต่อย่างวันนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นจากช่วงนั้นมากๆแล้วก็มีหนึ่ง assist ด้วยในวันนี้แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้เนี้ยบแบบ เต็มสูตรอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องบอกว่ามีส่วนผิดพลาดในเกมรับเหมือนกันกับการที่ถือว่าลงมาช่วยแล้วนะครับแต่ก็ไปเสียแบบทะเลอะทะล่าเกินไปไปเสียจุดโทษอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยจะพูดได้ไม่เต็มปากว่ากลับมาดีขึ้นแล้วนะครับแอนโทนีก็ต้องยังปรับปรุงต่อไปนะครับตรงนี้ ส่วนทางฮอยลุนเนี่ยวันนี้อาจจะดูเงียบที่สุดในตำแหน่งเกมรุกนะครับจนโดนเปลี่ยนตัวออกไปในประมาณนาทีที่หกสิบนะครับก็ประมาณนี้ส่วนตรงกลางนะครับคาเซมิโร่เนี่ยลงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการคุมเกมเนี่ยก็ ยังไม่ได้มาตรฐานที่เขาควรจะเป็นเลยนะครับไม่รู้ว่าฟิตเต็มถังมากแค่ไหนด้วยนะครับจากการที่สตาร์ทในวันนี้ก็ โดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งหลังเช่นกันนะครับส่วนไมนูเนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้ก็ ด้วยความที่เกมมาสวิงไปสวิงมานะครับการที่เขาจะมา dominance เกมได้เนี่ยก็ไม่ใช่แนวอยู่แล้วก็กลางๆในวันนี้นะครับไมนูเป็นวันนี้ไปส่วนในเกมรับเนี่ยผมว่า ก็น่าสงมีมุมน่าสงสารเหมือนกันนะครับในวันนี้เนี่ยเพราะว่าวาลานเล่นได้ครึ่งเดียวเนี่ยก็เจ็บแล้วอีแวนต้องลงแทนอย่างเงี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีแวนลงมาประมาณนาทีหกสิบหกก็เจ็บซ้ำไปอีกนะครับมีวิลเลียมคามาร่าเนี่ยลงมาอีกนะครับมันก็เลยต้องบอกว่าเหตุที่เกมรับมันแกว่งเรื่อยๆเนี่ยก็มาจากจุดนี้ด้วยก็ไม่ไม่ไม่แปลกนะครับแมนยูในวันนี้เนี่ยที่มันมาเสียในท้ายเกมสมาธิก็เป็นจุดที่เข้าใจได้แล้วก็มุมสงสารเนี่ยเข้าใจไปเลยนะครับว่า ตรงนี้มันสุดจะวิสัยจริงๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งต้องโทษทีมแพทย์แล้วก็การบริหาร squad ของเทนฮากด้วยนะครับที่มาถึงจุดนี้เนี่ยกองหลังหาที่แบบยืนปึ้งๆไม่ได้เลยนะครับในทั้งสี่คนเนี่ยหมุนกันเป็นว่าเล่นเลยปีปีหน้าก็ต้องอาจจะแบบ บริหารกันให้ดีกว่านี้นะครับในการที่บริหาร game time ผู้เล่นนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ถือว่ายังสอบไม่ผ่านเท่าไหร่ของเทนฮากนะครับมันเห็นได้ชัดเลยว่าเซนเตอร์เนี่ยมันคอแกว่งแล้วมันแกว่งเลยจริงๆนะครับในเกมวันนี้เนี่ยตามสภาพจริงๆแล้วก็ดาโลเนี่ยถือว่าเข้าตาสุดคือลูก ที่มาเสียตรงท้ายเกมนี่แหละครับทำค่อนข้างที่จะโอเคมาระดับหนึ่งนะครับในเกมเนี่ยมี assist อะไรด้วยแต่ก็มาพังเพราะตรงนี้จริงๆนะครับส่วนวานบิซาก้าก็กลางๆในวันนี้นะครับคนอื่นเนี่ยดูหมองกันไปเยอะแล้วทำให้เขาเนี่ยดูจะโอเคไปหน่อยในวันนี้นะครับส่วนสำรองที่ลงมาคนอื่นๆนะครับเมาส์ก็ตอนแรกลงมาเก็บบอลเหมือนจะโอเคนะครับช่วยได้ดีเลยแต่พอมันมาเสียท้ายเกมก็เลยดูแบบเขาก็ลงมาช่วยยกระดับอะไรมากไม่ได้นะครับส่วนแม็กโทมิเน่ลงมาวันนี้ก็ซวยนะครับผมว่า ค่อนข้างที่จะน่าโชคร้ายเลยนะครับกับลูกที่เสียไปในวันนี้ สี่สาม ก็ตามสภาพเลยจริงๆในวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับในสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย แทบจะหาส่วนด่าได้ที่ด่าส่วนแย่ทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างมากกว่าส่วนดีเลยนะครับถือว่ามีพาวเมอร์กับการไนโชเนี่ยที่ให้ชมกันหน่อยทั้งสองทีมในวันนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สวิงไปสวิงมามากๆมาตรฐานทั้งสองทีมถือว่าเป็นประมาณนี้จริงๆในปีนี้นะครับออกมาในเกมนี้กลายเป็นเกมที่สุดมันไปแบบเหลือเชื่อเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปในการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับแมนยูก็หยุดอยู่ที่หกตารางที่เดิมนะครับวันนี้มีสี่สิบแปดคะแนนตามหลังแอสตันวิลล่าที่เตะมากกว่าหนึ่งนัดเนี่ยตอนนี้ที่สิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะลิบหลีไปทุกทีแล้วนะครับขนาดว่าวิลล่ากับสเปอร์สะดุดให้แล้วในวันนี้นะครับแต่แมนยูเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วในวันนี้นะครับตอนแรกนำ สามสอง แล้วกลายเป็นว่าปิดเกมไม่ได้ปิดเกมเหมือนกับเกมเบรนท์ฟอร์ดนะครับเลยต้องชะลออยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับถือว่าใน top four วันนี้นะก็ยังหาทีมที่เสถียรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่า ใครที่จะชัวร์กว่าเป็นเกมต่อเกมแบบนี้ไปนะครับส่วนทางเชลซีเนี่ยก็ยังยึดที่สิบอย่างเหนียวแน่นนะครับทีมเชลซีนี่ก็กลางตาราง แบบจริงๆเลยนะครับชั่วโมงนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นเพื่อนกันเลยก็ว่าได้นะครับเชลซีแมนยูก็ตามสภาพเลยในชั่วโมงนี้นะครับเชลซีที่สิบตอนนี้แต้มเท่าไบรตันนะครับแต่เตะน้อยกว่านะครับหนึ่งเกมสี่สิบสามคะแนนก็ยังโอเคนะครับลุ้นไปคอนเฟอเรนซ์อะไรเนี่ยน่าจะพอไหวอยู่นะครับเชลซีให้โคพาวเมอร์เนี่ยแบกต่อไปยังไงก็ยิงอยู่แล้วนะครับผมว่าตอนนี้สภาพนี้ต้องพาวเมอร์คนเดียวแล้วพอสวันนี้เปลี่ยนเกมแก้เกมเนี่ยไม่รู้ว่า น่าจะโชคช่วยไว้เยอะเลยนะครับในมุมของผมเนี่ยมาดูเก้ลงมาเนี่ยดาโลดีไปเทเลอร์ทาร่าทำฟาวซะอย่างนั้นนะครับก็โอเคเป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับคู่นี้การคุยหลังเกมก็ขอจบไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Tonklababall ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าอัดไว้ตอนนี้ก็เกือบจะเช้าแล้วนะครับเป็นเวลาตีห้าก็ถือว่าเป็นประมาณนี้ไปนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ